พรุ่งนี้รู้กันแต่ตอนนี้ซ้อมไปก่อน นะคะสิ่งที่จะแดงขอตินะคะหนึ่ง จุดเทียนไม่พร้อมตั้งแต่องค์ที่หนึ่งข้างนี้ ฟังนะคะองค์ที่หนึ่งต้องจุดเทียน เข้าใจไหมคะที่ศรัทธาพระบารมี อุปกรณ์มีปัญหาครูอาร์ต ครูอาร์ตคะ นักแสดงบอกอุปกรณ์ไม่ครบมีปัญหา เนาะ ฮะ อ๋อ เทียนมันเล็กแหมเรียกซะ รูมันใหญ่กว่าเทียน แต่ครูมิ้ม นี่ทีมครูนาฏศิลป์จิตอาสานะคะที่อุตส่าห์มาช่วย เทียนมันเล็กไปค่ะนะคะหาเทียนมาด้วยรูใหญ่กว่าเทียน นะคะต่อไปค่ะ วันนี้นักน้องทหารดีขึ้นมากเลย แต่ขอตินะคะพี่ป๊อปนิดนึงตรงฉากที่ ประกาศอิสรภาพแบบสวยมากแต่น้องข้างขวาในนั่งไม่เป็นระเบียบ น้องข้างขวายกมือสิลูกฉากประกาศอิสรภาพที่นั่งตรงเนี้ย ข้างซ้ายเขานั่งสวยมาก แต่ข้างขวาเนี่ยกางเกงนั่งตามกางเกงนั่งตามเดี๋ยวจะแดงขอซ่อมมันบอกเกิดที่เดียวเพราะมันเป็นภาพที่สวยที่สุดเพราะว่าประกาศอิสรภาพที่ตรงที่เราเล่นพิธี นะคะประกาศอิสรภาพเป็นฉากที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีนักเก็บมาจาก คุณเอฟจะมาเดี๋ยวน้องข้างขวาเราจะแดงขอซ่อมนะลูกนะแป๊บเดียวนิดเดียวล่ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะนักแสดงอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เป็นวันแรกที่เราจะเปิดการแสดง นะคะต้องตรงเวลาห้ามนำนาฬิกามา ห้ามใส่นาฬิกาออกมา ห้ามใส่รองเท้าออกมา ห้ามถือออกมา3 ห้าม
วันนี้เป็นวันซ้อมวันซ้อมวันซ้อม
หนึ่ง จำไว้นะห้ามใส่รองเท้าออกมา ห้ามถือมือถือพกมา ห้ามใส่นาฬิกาออกมานอกฉากเอกับโฟสเดี๋ยวจะแดงขอพกจะให้เป็นการอยู่บนช้างก่อน เธอออกฉากเดียว ไม่คุ้มค่าตัวโอเคนะคะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ะบ๊ายบายครูป๊อป ซ่อมฉากไหนอีก ดีมากเมื่อกี้ที่ติดน้องทหารนั่งเลยลูกน้องทหารเข้านั่งเลยจะได้เร็วนั่งให้ดู อ๋อพรุ่งนี้เช้านะลูกนะ 6:30 นถึงหน้าศาลสมเด็จลูกพิธีจะเริ่ม 7 โมงนิดๆ 7.09 7.09 มีนักศึกษาใครคะทำกระเป๋าตังตกไปไหนเนี่ยอยู่แถวเนี้ยลุกที่ฮะสีดำอ่ะ มัน เอาไปไหนเลย กระเป๋าตังไปไหนเลย พี่เจี๊ยบหาที่หลบแถวเนี้ย มีท่านใดคะทำกระเป๋าตังตกค่ะผู้ชมแฟนคลับอาจารย์แดงวิ่งมาให้ นักแสดงใดทำกระเป๋าตังสี ดำหรือม่วงวะเนี่ยไอ้มิ้งดูสิ ดำม่วงม่วงมังคุด ใครลืมกระเป๋าม่วงมังคุด นะคะ ใครลืมกระเป๋าลูกมารับที่อาจารย์แดงได้พรุ่งนี้นะลูกพิธีจะเริ่มทำพิธี 7:09 นาฬิกา 6:30เราควรจะถึงหน้าศาลสมเด็จแต่งชุดประจำการของแต่ละองค์กรนิสิตนักศึกษาก็ใส่ชุดนิสิตนักศึกษา สภาวัฒนธรรมใส่ชุดขาวจิตรลดา นะคะนักเรียนพยาบาลใส่ชุดวอร์มฟ้าขาว นะคะ สวัสดีลูกขอบใจมากลูกขอบใจมาก โอเคนะคะนัดแนะกันพี่โม พรุ่งนี้ต้องจับน้องปื้มขึ้นช้างเร็ว คำที่น้องปื้มลำพึงเนี่ยต้องอยู่บนหลังช้างลืมใช่ไหมลูก เอากระเป๋าใครเนี่ย มันน่าจะไม่ใช่กระเป๋าตังค์นะลองเปิดที่เป็นอะไรข้างในของน้องแพง อ่ะ
นี่ม้าศึกโอม้าสวยครับม้าสวยแล้วม้าขาว
โอเค อ๋อไม่ใช่ค่ะพี่โหน่งขอโทษนะคะ 9.09 ที่ส่งมามันผิด
อาจารย์อาร์ต
อย่ามานะอาจารย์แดงส่งมาเป็นยากลุ่ม7
ไม่ได้เจออาจารย์อาร์ตเลย
โมงค่ะเขาไม่อยากให้ร้อนลูกนะคะถ้าเกิด9 โมงโอ้ตัวไหม้เลยค่ะ10 โมง เราจะทำพิธี7 โมงโอเคค่ะ มีใครสงสัยไหมคะพี่ป๊อป
วันนี้ก็เป็นวันซ้อมครับวันจริงก็เดี๋ยวจะมีถ่ายทอดอีกนะครับ
ขอบคุณค่ะทีมงานพี่ป๊อปคุณขาไปไหนเนี่ย
วันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สดผ่านสตรีมมิ่งที่งาน
คุณขา กลับแล้วเหรอคิดถึงจัง
ตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับ
อาจารย์แดงก็ส่งเสบียงไปให้แล้วนะคะ
ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเหย้าต้นส่วนนู้นก็จะเป็นศาลสมเด็จปิดแล้วนะ
ควานช้าง
6 โมง 18 นาฬิกา
โอเคค่ะน้องขึ้นมาเลย
ก็มาได้ทุกวันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น
น้องทหาร
ม้าที่ใช้ในการแสดง
เดี๋ยวทหารทั้งสองหน่วยนะครับทั้งสองค่าย
สวยครับ ดู
เดี๋ยวรอพบ
เขาหยอก
หมวดที่ด้านหน้าเวทีนี้ก่อน
ดูเขาจะคุ้นชินกับคนพี่เลี้ยง
นะครับ
อย่าอยู่ตีนอย่าอยู่ท้ายครับเดี๋ยวมันดีด นี่คือเราอยู่ในเขตพระราชฐานหรือเขตพระราชวังจันทร์เดิม ก็คือพระราชวังเลยนะครับที่สมเด็จพระนเรศ ได้ ประสูติที่นี่ แล้วก็เป็นดินแดนในตำนานเลย ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้กอบ กู้เอกราชให้ ประชาชนไทยชาวสยาม แล้วก็ไก่เหลืองหางขาวที่ ตีชนเอาบ้านเอาเมืองกันใน ภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวร นี่เขาจะซ้อมวิ่ง สวยครับสีขาว เหนื่อย จามเลย ก็จะซ้อมเซตฉาก ทดสอบแสงสีเสียง นี่เป็นการซ้อมฉาก นี่องค์พระนะฮะ ก็เดี๋ยวไปชมตลาดโบราณ
สวัสดีและก็ขอขอบคุณนะครับทีมงานเครื่องเสียงทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในพระราชวัง และตรงนั้นจะเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับ พระราชวังจันทร์ แล้วก็เป็นเรือนนี่สมัย คุ้มเลยนะ ก็เมื่อก่อนเป็นอาคารป่าไม้ แล้วก็ย้ายออกไป แล้วก็เป็นเขตนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นโรงเรียนชาย โลกวิทยาคมย้ายออกไปด้านนอก ย้ายไปอยู่ที่ท่าทอง
ขี่ม้าซื้อของกินเจ๋งอ่ะ
ม้าหิวครับ ม้าหิว กินลูกชุบ ร้านรวงปิดหมดแล้วครับ เพราะว่าวันนี้เจ้าถิ่นพามาเลทนิดนึง เดี๋ยวก็พรุ่งนี้เราประลืนวันจริง พาถ่ายทอด เต็มๆเลยนะครับ ด้านนอกก็ จอดรถได้ อันนี้ก็จะเหมือนใน ยุคกรุงเก่าสุโขทัย700กว่าปี แล้วก็อันนี้ก็600สุโขทัยก็น่าจะประมาณเกือบ800ตอนไอ้งานลอยกระทง ไอ้ตอนประเพณีลอยกระทงนะ ตอนนี้ก็พระราชวังจันทร์ก็จะ จัดคล้ายๆกันรูปแบบเป็นตลาดโบราณ วันนี้ก็จะเป็นวันมาออเดิร์ฟก่อนพาทุกท่านมา ชมแบบเซิร์ฟๆดูบรรยากาศ เพราะว่าเดี๋ยวหัวค่ำตอนเขาก็อยู่ประมาณ6 18 นาฬิกาทุ่ม อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโตสมเด็จโตนะ ก็อยู่ใต้ต้นอะไรสักอย่างตะแบก ส่วนด้านนี้ก็ จะเป็น อาคารสวัสดิราชนะครับ ก็จะเป็นอาคารสวัสดิราชตั้งอยู่ในเขตโบราณสถานพระราชวังจันทร์มีลักษณะสถาปัตยกรรมทรงปั้นหยา หลังคาทรงปั้นหยาเลยนะครับ แล้วก็สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 54 56สำหรับเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่พนักงานป่าไม้ ภาคพิษณุโลกและเป็นที่ทำการ นะครับเป็นพื้นที่ใช้สอย 532 ตารางเมตร โครงสร้างทำจากไม้เนื้อแข็งและไม้สักโครงหลังคามีรูปทรงปัญญา มีมุก หน้าทรงจั่วและมีการก่อสร้างอาคารสำนักงานป่าไม้พิษณุโลกขึ้น ในปีพุทธศักราช 2467 โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านหลังนี้ก็จะเป็นลำโพงย้อนยุคนะฮะ อาคารก็ไม้ก็เริ่มผุ ด้านล่างก็จะ มีงานประเพณีในจังหวัดพิษณุโลกต่างๆนะครับชุมชนนะครับคุณธรรม น้อมนำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็จะมีวัดเชิงหวาย นะวัดเชิงหวาย ด้านนี้ก็จะเป็นประเพณีปักธงชัยนครไทยนะครับ เป็นพ่อขุนบางกลางเท้านี่ผมไปมาแล้วยังเดี๋ยวลงต่อเนื่องกันไปเลยนะ แล้วก็มีชุมชนหลวงพ่อฟั่นนะวัฒนธรรมปรัชญาพอเพียง วัดเนินกลุ่มนี่เบอร์บางกระทุ่ม มีกล้วย บางกระทุ่มก็เรื่องของกล้วยนะครับกล้วยทอดกล้วยตากบางกระทุ่ม เรียงเขาเรียงไปยังไงเนี่ย นี่ชุมชนวัฒนธรรมรามประชาเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้บ้านต้นแบบมีตั้งแต่ โอ้หลายที่เลยนะครับ รถนำเที่ยว บ้านมุงบ้านมุง บ้านบุ่งศรีพิลมพรหมพิราม นี่ก็วัฒนธรรมเก่า ก็เจ้าถิ่นท้ายรองนะครับ ชีวิตแบบ360องศา วิถีชุมชน แล้วก็เคียงเมืองเรื่องส้มซ่านี่ก็อยู่ใกล้เมืองนะครับ บ้านวังส้มซ่า นะผลส้มซ่าคล้ายๆผลมะกรูด ก็ยาสระผมอะไรแปรรูปผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างพิโลกมีอะไรเยอะแยะมากมาย โอ้มีเยอะแยะนะฮะมีข้าวแตก ข้าวแดกบ้านผาลังหมีนี่ก็ทาง เนินมะปรางนะ นี่อย่าลืมเสียไม่ได้ก็คือมาพิโลกก็ต้อง วัดหลวงพ่อใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุมหาวิหารหลวงพ่อใหญ่พระชินราชงามเลิศนะครับพระปราง วิหารเขาวิหารพระนิพพานพระอัฏฐารสพระเหลือนี่อยู่ในตำนานหมดเลย โอ้ เศรษฐกิจพอเพียงจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่ไหนเนี่ย นครชุมโอ้โหเนี่ยล่องนครชุมนี่สวยมากนะครับ เยอะแยะมากมาย อันนี้ที่ไหน พลังบวรชมรมไทยยวนสมอแขตำบลสมอแขอำเภอเมืองนี่เขตบ้านเราเลยนะฮะ โอ้ไทยยวนไทยลือไทยดำนี่ เคยไปงานแต่งประเพณีเขาให้เจ้าบ่าวนี่คุกเข่ากระแทก ปักปักปักเลยนะฮะ ม้าไปแล้วนะครับ ม้ากลับแล้วแล้วก็ ชุมชนพระพุทธบาทนี่ชุมชน เกาะแก้วประชานุรักษ์ชัยนามวังทอง โอเค ช้าๆ เรือนสวยมากชุมอะไรนี่ชุมชนวรเขาสมอแคงนี่ก็พระพุทธบาทตะแคงหนึ่งเดียวในโลกนะฮะ แล้วก็มี เทโวลอยฟ้าลงมาจากเขาสมอแคง โอ้เยอะแยะมากมายหมดแล้วมั้ง โอเคเรือนี่สวยมาก นะ ด้านนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ครับเขาเรียกว่าศูนย์ วัฒนธรรม อะไรเอ่ยเดี๋ยวต้องไปอ่าน เดี๋ยวต้องไปอ่านอันนี้ย้อนยุคย้อนยุค ย้อนยุคก็น่าจะเป็นอันนี้ฮะ 4S 4S ออสนะออส ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์นี่ ก็เป็นชา Royal Palace นะครับ Historical Center พิษณุโลกมาเที่ยวครับต้องห้ามพลาดที่ต้องห้ามพลาดเลย โอเคจบ ส่วนนี้ก็จะเป็นริมน้ำแล้วก็จะมีสะพานตรงพระราชวังเลยนะจะเป็นสะพานเหล็กโค้งไปดูโครงการสะพานเหล็กกันดีกว่า ตอนนี้ก็พักรถพักคนเดินเล่น ด้านนู้นก็จะเป็นงานกาชาดหมดวันที่4 เมษายนนะฮะ กำลังน่าเที่ยวเลยช่วงนี้สงกรานต์ใครกลับบ้านมาครับคิดถึงบ้านไหม มองดูดวงดาวก็คงเป็นดาวดวงเดียวกันนะ มองดูดวงจันทร์ก็เหมือนดังจันทร์ที่บ้านเรา แต่สั่นๆหน่อยนะผมพยายามจะเดินช้าๆชัดๆพระราชวังจันทร์ชา Royal Palace ภาพสวย เขาปิดไฟรถอันนี้ไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมองย้อนกลับไป คณะนางรำก็เริ่มกลับบ้าน นี่คือเป็นการซ้อมแล้วก็เซิร์ฟถึงวันที่4 เมษายนนะครับ ยังทันวันนี้วันที่1เหลืออีก3วัน2 3 4 2 3 4เหลืออีก3วัน ส่วนนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ รัมโบ๊ท ตัวล่อง เรือยางล่องคล้ายๆเรือแกโนนะบัม หัวละ500ล่องจากจุดนี้ลงไปประมาณระยะ9กิโล9กิโลหรือ5กิโลไม่แน่ใจนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเจ้าถิ่นท้ายลองพามาชมสะพานดั้งเดิมตั้งแต่สะพานนเรศวรจะเป็นทรงนี้ทรงเดิม ตอนนี้เขาจะ ตัดตั้งแต่หน้าพระราชวังไปถึงนู่น ฝั่งนู้นนะครับธรรมบูชานั้น ไปถึงถนนตรงนั้นเป็นพุทธบูชาครับ เครื่องจักรเขาลงไปยังไง ตัวนี้จะเป็นสะพานเหล็กโค้ง จะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งจังหวัดพิษณุโลกนะครับใกล้เสร็จแล้ว โครงเริ่มเสร็จแล้วนะเหลือพื้น แล้วก็ตอหม้อหลักๆตอนนี้โครงน่าจะเหมือนจะไม่มีตอหม้อด้วยนะ อาจจะเป็นแบบสลิงหรืออะไรหลายๆอย่างไม่แน่ใจ นะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นโรงแรมดราก้อน แล้วก็เป็นชิว มากินลมชมวิว ตรงนี้ก็จะเป็นค่ายสมเด็จพระนเรศวร <laughs> นเรศเลยสมเด็จพระนเรศวรนะครับ เสียงดนตรีมาทางโน้นนะฮะ เนี่ยเราก็จะพาทุกท่าน เดินเลาะๆตรงนั้นเขาก็จะจัดแลนด์มาร์คถ่ายรูปสวยนะครับมีคล้ายๆทำ wedding ถ่ายรูปแต่งงแต่งงานได้ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เป็น Bridge Coffee นะครับเป็นตึกสวยๆ โอเคก็พอเพียงแห่งกาลเวลาของเจ้าถิ่นกาละ บัดนี้เธอนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมนะครับเสียงอาจจะชัดไม่ชัดเดี๋ยวปรับปรุงนะครับเพราะว่ามาในรูปแบบของไรเดอร์แล้วก็จอดแล้วก็ ชมบรรยากาศของการเริ่มงานการซ้อมอะไรประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะติ๊ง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  แสงมันจะจ้าไปหน่อย เดี๋ยวผมพลิกจัดแสงก่อน ซอฟๆอย่างนี้ ผมอยากได้ส่วนนวลๆเนอะอย่างนี้ นี่คือเหมือน ริมปิงหรือว่า เชียงใหม่นะฮะหรือว่ากำแพงเพชรชากลางลาว แม่น้ำปิงหรือ จากเชียงใหม่หรือที่มีแม่น้ำนะไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์นี่ ที่นี่ก็จะมีแลนด์มาร์คที่เรามาออกกำลังกายนะปั่นจักรยานมี bike lane ส่วนนี้ก็จะเสริมสุขภาพแล้วก็ไปถึง ถนน เอกาทศรสสะพานเอกาทศรสก็จะมีสวนริมน่านก็วิ่งตั้งแต่สะพานพระนเรศวรไปถึงสะพานเอกาทศรสวนนี่ก็จะได้ route จะได้ range ของเขานะครับ ก็ได้เหงื่อ นี่ก็คือเครนเครื่องจักร ที่จะสร้างสะพานให้เราได้มาข้ามแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คถ่ายรูปสวยๆ เดี๋ยวผมไม่ได้ดูเวลาว่ากี่นาทีแล้ว ตอนนี้ไป 21 นาทีกับ วิวสวยๆ หน้า ตำนานพระนเรศวรมหาราชนะครับ พระราชวังจันทร์ศาลสมเด็จพระนเรศวร ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรนะครับ เพราะพุทธชินราชอยู่ฝั่งนี้ ตื้อ วัดหลวงพ่อเห็นพระปรางไกลๆลิบๆนู่น นะครับ พระพุทธชินราชงามเลิศแล้วก็ย้ายมาทางนี้ ที่พระราชวังจันทร์ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร แล้วก็วนกลับมาทางแม่น้ำน่าน สองฝั่งร้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ทั่งและน้ำตกรากตะการตา นี่คือคำขวัญเมืองพิษณุโลกครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีกับงาน กาชาดนะครับ แล้วก็ ถิ่น กำเนิดพระนเรศนะครับ การแสดงแสงสีเสียงนะครับ ละคร อิงประวัติศาสตร์ ก็จะมีซ้อมกันทุกวันพรุ่งนี้อีกนะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็จะมาถ่ายทอดให้ชมนะครับ วันซ้อม ก็จะเป็นฉากแสงสีเสียงอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้ โอเค นี่คือหน้าพระราชวังนะที่ทุกท่าน บนบานศาลกล่าวอย่างกับผมก็ วิ่งประมาณ100 รอบกว่าจะสำเร็จนะฮะ ประมาณนี้เลย ก็จะไปจบที่ป้ายพระราชวังกันเลยดีกว่าเดินช้าๆได้ยินเสียงจิ้งหรีดเลไล เดี๋ยวผมอ่านป้ายซุ้มนี้ก่อนว่าเขา บรรยายไว้ว่ากระไรลือ ส่วนขวานี่จะไปค่ายสมเด็จมีพิพิธภัณฑ์พระสุพรรณกัลยาพระเอกาทศรสที่ประตูด้านนี้นะครับ ก็เข้าไปชมแหล่งประวัติศาสตร์ได้ ใครค้นคว้าประวัติศาสตร์เก่าๆนะก็มีขัดแย้งบ้างอะไรบ้างจริงบ้างก็ว่ากันไป งานแสดงป้ายเขาเขียนว่างานแสดง แสงสีเสียง Light and Sound ละครอิงประวัติศาสตร์เทิด พระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปีพุทธศักราช 2064 ตอน ยอยศยิ่งฟ้ามหาราชแผ่นดินนะครับณพระราชวังจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 ก็คือวันพรุ่งนี้ ก็จะมีตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วแสดงจริงเลยนะครับ ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีก็คือ 1 ทุ่มตรงถึง 2 ทุ่มครึ่ง ภาษาชาวบ้าน แล้วก็ ด้านซ้าย เขาบอกว่า ก็เป็นถนนสายวัฒนธรรมนะครับเลียบวัดนี่เขาเรียกว่า เลียบวัดเคียงวังเนี่ยเลียบวัดเคียงวังวัดตรงนู้นจะเป็นวัด วัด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  จะเป็นวัดนะครับแล้วก็ระหว่างวันที่31มีนาถึงเริ่มแล้วเมื่อวานแล้วก็วันนี้วันที่2แล้วถึง4เมษายนนะเวลา 16:30 นถึง 21:30 นก็คือ 4:30 ถึง 3 ทุ่มก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ โอเค จบข่าวนะครับก็คือสัญลักษณ์ที่นี่ก็จะเป็นไก่เหลืองหางขาว เลียบวัดเลียบวัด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 ทางโน้นนะครับ นี่ ป้ายเขาจะเป็นแบบนี้ 25 นาทีผ่านไป แล้วเราก็จะจบที่ ไก่เหลืองหางขาวกับฉากสวยๆตรงนี้ ป้ายพระราชวังจันทร์นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีร่มกลางวันร้อนๆนะก็มาสักการะบูชากันได้ ขอจบนะครับเจ้าถิ่นท้าลองชีวิตแบบ360องศานะครับพิษณุโลกบ้านเราน่าอยู่กับกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยครับ Shangchan Online ทำงานให้ได้เที่ยวเที่ยวให้ได้งานกลับไปกับเจ้าถิ่นชีวิตแบบ360องศา สวัสดีครับผมวีรพงษ์แสงจันทร์รายงานจากจังหวัดพิษณุโลก พระราชวังจันทร์